โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เลยมาทำคลิปเล่าเรื่องผีสั้นๆแล้วกันนะครับผม ซึ่งจะไม่ทำจัดอันดับเหมือนเดิมแล้วผม เพราะว่าช่วงจัดอันดับทำให้คลิปยาวอ่ะ บางทีอันดับเยอะๆ คลิปยาวสุดก็อาจจะมากกว่า ยี่สิบ นาที แต่อย่างน้อยก็อาจจะทำไม่เกิน สิบ นาทีแล้วกันนะครับผม แล้วก็เรื่องผีที่ผมจะมาเล่าในวันนี้มาจากรายการ The Shock ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไปอะไรนะ ลองดี แบบเล่นซ่อนหาในเมนจนเจอดี ก็ขอขอบคุณ The Shock มากที่เป็นเจ้าของเรื่องนะนะครับผม เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม เรื่องราวนี้นั้นมันเกิดขึ้นที่ชลบุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นคุณหมียังเด็กๆ ในโรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง เย็นๆก็มาเตะบอล สนามบอลก็อยู่ใกล้เมรุ ช่วงหน้าหนาวก็จะมืดเร็ว เขาเล่นซ่อนหากับเพื่อนราวๆหกโมงเย็น ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าความเชื่อเรื่องเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนเนี่ย มันจะฮิตอยู่หรือเปล่านะครับผม ปกติแล้วเพื่อนชอบตามมาแอบกับหมี หมีรำคาญเพื่อนเลยกระโดดข้ามกำแพงไปซ่อนในปล่องเมรุ ซึ่งตอนที่เขาจะเผา เต๋อ เพื่อนของเขาจะมาขอแอบด้วย เขาเลยปิดประตูปล่อง แต่ความรู้สึกคือเหมือนไม่ได้อยู่กันสองคน แต่มันเหมือนมีสาม เขามองเห็นเต๋อ เอามือลูบพื้นที่มีเศษขี้เถ้าลากไปลากมา เจอคล้ายๆลูกแก้วสีเงิน เต๋อเลยบอกว่าสวยดีนี่ และเก็บใส่กระเป๋าเข้าไป ตอนนั้นหมีเริ่มรู้สึกกลัวๆ เหมือนมีคนมานั่งเบียดเสียดตลอดเวลา ผ่านไปสักพัก หมีเห็นว่าไม่มีใครตามสักที จะได้ยินเสียงคำว่า แฮ่ เขาได้ยินลมผ่านหู ซึ่งหมีมองไปทางเต๋อ เต๋อหน้าซีด และพากันเปิดประตูวิ่งหนีออกมาในสภาพที่ค่อนข้าง ตัวเลอะมอมแมม ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น เต๋อก็ไปนอนบ้านสวนกับหมีตามปกติ แต่เรื่องมันปรากฏว่า เต๋อไม่ยอมนอนแต่นั่งกอดเข่าเหมือนมองอยู่ตลอดเวลา ตอนเช้ามาแม่ก็มารับไป แต่ก็ไม่ได้ติดต่อเต๋อสักสองสามวัน เพราะโรงเรียนปิด น่าจะเพราะวันหยุดนั่นแหละครับผม พอเปิดเรียนที่โรงเรียนมีสวนผัก ปรากฏว่าเต๋อเจออะไรก็มาขว้างกินหมด แต่แบบว่าเด็ดแตงมาเด็ดเอาพริกมากินแบบสดๆ ในห้องก็นั่งเงียบๆไม่พูดไม่คุยกับใคร ชวนไปเตะบอลก็ไม่ไป พอวันต่อมา มีน้าคนนึงมาถามหมีว่า เต๋อมาเดินทำอะไรดึกๆ เดินไปลำไป ช่วงสี่ห้าทุ่ม หมีเลยตัดสินใจว่าจะไปบอกอาจารย์ให้ เฝ้าพฤติกรรมติดตามเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆผลก็คือออกมาลำตลอด แล้วก็มีคนเห็นเต๋อโดนคนแก่จูงมือไปไหนมาไหนตอนดึกดื่นจนเต๋อไม่มาโรงเรียน แม่เต๋อมาที่บ้าน แต่หมีไม่อยู่ จนต้องมาคุยกับตา แม่ของเต๋อเล่าว่าเต๋อไปฆ่าแมวจับแมวแขวนคอหมดเลย แล้วก็หายออกจากบ้านไปวันหนึ่งแล้ว และที่โรงเรียนเต๋อก็เดินมาเนื้อตัวมอมแมมหมีเลยถามว่าเฮ้ยทำไมไม่กลับบ้านแม่ตามหา เต๋อก็บอกว่า บ้านไม่ได้อยู่ที่นั่นบ้านยังอยู่ที่นี่ในเมนนะครับผม ซึ่ง เต๋อก็ชี้ไปทางเมนหมีลากเต๋อกลับบ้านแต่ดันไม่ยอมเข้าแต่กลับเดินไปนอนที่เมนและหมีก็ไปตามมัคทายกมาลากเต๋อเข้าวัดแต่เต๋อดันหลุดมือ จนตกดึกหมีเห็นเต๋อมาปีนบ้านต้นไม้ และบอกว่าขอนอนด้วยหน่อย บอกว่ากูรู้สึกกลัว ตอนสี่ห้าทุ่มหมีนอนหันหลังให้ ได้ยินเสียงเต๋อลุกขึ้นเดินเปิดประตูออกไป แต่ไม่มีเสียงปีนบันไดลงเดิน แบบดุ่มๆแล้วหายไปเลยหมีเลยหันไปมองแต่เต๋อยังนอนอยู่เหมือนเดิมสักพักก็ได้ยินเสียงเปิดประตูเข้ามา หมีแอบชำเลืองมองปรากฏว่าเห็นเป็นชายแก่ เดินเข้ามาเอามือค่อมเต๋อและส่งเสียง เหมือนตอนได้ยินในเมนหมีตกใจมากเลยกระโดดลง มาจากบ้านต้นไม้และส่งเสียงดังโวยวายจนตาของหมีออกมาดูแล้วไล่เต๋อกลับบ้านไป พอตอนเช้า แม่ของเต๋อมาถามว่าไปเล่นอะไรกันมาไม่รู้เรื่องและหมีก็เล่าเรื่องเล่นซ่อนแอบให้ฟังแล้วก็พากันไปบ้านเต๋อก็เห็นเต๋อนอนเอามือกำอะไรสักอย่างแล้วนอนสั่น เปิดไปเปิดดูก็ปรากฏว่าเป็นฟันปลอมของคนแก่สมัยโบราณ สีเงินเงิน ทุกคนเลยตัดสินใจจะไปตามหลวงพ่อมาช่วยเต๋อพูดขึ้นมาว่า
ไม่ต้องไปตามมันหรอก เดี๋ยวกูก็กินมันหมดแล้ว
พอตาของหมีได้ยินจึงรีบดิ้งอึงออกไปแล้วจะปิดประตูหมีหันกลับมาเห็นเต๋อทำลิ้นยาวๆ ถึงสะดือหมีร้องไห้เสียสติตามหลวงพ่อมาหลวงพ่อเคาะประตูสามทีเคาะประตูเปิดไม่ ออกไม่รู้เหมือนล็อกหรือเปล่านะครับผม หลวงพ่อเลยพูดขึ้นมาว่า เขาไปแล้วล่ะ พอเปิดประตูปรากฏว่าเต๋อเสียชีวิตแล้ว เลยอ้าปากค้างในสภาพที่เหมือนถูกฉีกปาก พอเต๋อตายหมีก็บวชให้เต๋อตอนบวชก็เห็นคนแก่เดินจูงมือเต๋อเข้าไปในเมรุพอถึงวันสึกหมีก็ไปถามตาว่าเขาเป็นผีหรืออะไร ตาบอกว่าเฮ้ย แบบเนี้ย เขาคืออสุรกายนะ ส่วนที่มาของคนแก่นั้นคือก่อนหน้านี้ เคยมีคนเล่นของและเสียชีวิตจนเอามาเผา และตอนที่มีชีวิตอยู่ชอบกินพริกสดแล้วก็เกลียดแมวมาก แล้วก็เป็นสิ่งเตือนใจว่าถ้าหากเล่นของแล้วตายเนี่ยจะกลายเป็นอสุรกายได้เลย และทุกอย่างก็จบลงโดยที่เป็นเหตุการณ์ที่จำไม่เคยลืมออกไปจากความทรงจำของเขาเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องไม่น่าหยิบมาเลยนะครับผม ก็เรื่องนี้ผมเคยฟังจากรายการ The Shock ครับผม แล้วก็ทำการรีเสิร์ชมาว่า เฮ้ย บางทีเราไม่ควรที่จะเล่นอะไรแรงๆนะครับผม แบบเหมือนผู้ใหญ่จะเตือนเป็นกุศโลบาย เหมือนกับเล่นซ่อนแอบที่บ้านร้างครับผม แบบว่าเวลาเดินเข้าไปจะมีเศษแก้ว เศษตะปู เศษกระเบื้องบาดเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จบกันไปกับคลิปนี้แล้วนะครับผม ถ้าหากพูดจาผิดพลาดหรือไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และเช่นเคยครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ